สบายดีพี่น้อง ทุกคนมา Festival Maple Syrup Festival ครับเปิดมาตายพี่น้อง
ขี้ต้มบ้านเราก็สิ
โอ้ย บ่ยากดอก ขี้ต้ม บ่มีไฟสต็อป บ่มีสต็อปเลย ตำรวจเนี่ยกวดคนอยู่ โอ้ ครับ ขี่รถแทรกเตอร์ ครับ ครับ ม่วนขนาดเลย
อากาศประมาณ 4 ดีกรี
หนาวอยู่ครับ ประมาณ 4-5 ดีกรีเนาะ เย็นเด้อบ่ ตำรวจเขาสิมีอยู่ตัวละ
Maple Syrup แถวไม้ละ Maple Syrup Festival.
รถแทรกเตอร์มาหล่อคน มาหล่อเอาคนแก่เข้าไปเฟสติวัล เต็มเลย รถเต็ม นี่เขาเรียกอะไรโอ้เต็มเนาะ
I know the logistics are pretty nice stop and the last stop. But some of them are like 50 meters.
โอ้คักคักคักม่วนครับพี่น้อง ใช่ยังเลาะ Festival พี่น้อง คนหลายครับ เต็มถนนเลย
โอ้โหตัวนี้เมาได้นะเนาะ ย่างเซเลย
เบิดเลยที่ของกิน อยู่ทั้งลุมของกิน หาลอกกินอาหาร คนหลายครับ
มีแต่ของฝรั่งอาหารก็มีมันเป็นงานฝรั่งเขามี ปลูกฤดูใบไม้โป่งเนาะ
1 year. 25. I'm gonna get my ticket so you don't.
Oh, okay. Where is the one? Where's her ticket?
She's got one.
Does she have a ticket?
I gave her, yes.
โอ้ขา สงสัยแมงขาเทอร์กี้ ใหญ่ขนาด
I could take the next order.
ปิ้งขายก็ปิ้งขาย ก็ปิ้งอะไรมันเป็น ปิ้งเส้นน้ำบักนี่ที่บักนี่ที่ โอ้แล้ว
You gonna eat it now?
To go, to go.
Guys, we're selling out.
Listen, hold on, hold on. Just wait 1 second.
เอาจังอัน
เดียว
เอาอันเดียว
เอ้ยกินเบิดหรอกเว้ย
เอามากินอยู่กัน บ่แม่นแพนเค้กเด้นี่มันเป็นนั่น
Funny cake.
เจ้าสิซื้อเมื่อว่าจะซื้อกินไหมนี่
แล้วแต่สิกินเบิด
No, I know that's right.
ซื้อหนึ่งวะ
How was
เอ๊ะบ่เห็น
There you go, guys. Enjoy. And
Great picture on that one. Impress your friends. Mother's Day present.
มันเป็นอะไรมันแซ่บอยู่วะมันเป็นอะไร
ซื้อไปให้หลาน้อยมันสิเฮ็ดจังไดวะเนี่ยบ่มีแนวใส่เนาะ
While supplies last.
คือไปแบบนี้มันก็
Get your mug. Souvenir mug.
แซ่บบ่
So good แซ่บเด้อ
หวานวะ
Go straight with maple syrup.
เขาเอิ้น funnel cake ของฝรั่งพี่น้องก็แปลก
มันใส่
ๆ
ใส่
อะไรกับแยม
สตรอเบอรี่
Get your souvenir mug. 60th anniversary of the Elmira Maple Syrup Festival. 60 years.
นี่บ่ได้ line up โดนเนาะมื้อเดียวก็ได้ อันนี้ขาไดโนเสาร์ <laughs> ขา turkey พี่น้องขาไก่งวง
Souvenir mug.
ค่าใหญ่
ไก่งวง
ค่าหนึ่งเท่าไหร่
เขามักแซ่บเลย
ค่าหนึ่งเท่าไหร่
25 ดอล
อันนี้ได้เท่าไหร่ซะ
อันนี้ 12 ดอล ซื้อไปให้ลูกสาวอันหนึงในเมือง มันมีสตออยู่ซื้อคอนเทนเนอร์มาใส่
เขามาซื้อนี่บ่
Where did they go? Should we keep going or go back?
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งเขาเลื่อยไม้ของเขาดู เขามีเกมเล่นนะ
เที่ยวเรื่อย
เด็กน้อยเขาบ่เคย
เขาบ่เคยเฮ็ด
เขาบ่เคยเห็นเขาว่า
น้าแม่เราอยู่มาไกลๆลูกเราอยู่
ดังไพ่หยังเนี่ยฮะ แจ็ค มันดังไพ่หยังฮะ เขาเห็นอีหยัง
เขาปิดจักโมงก็จะว่านะ
7 โมงแล้ว
มืดหมดแล้วบ่ เพราะว่า บ่มีไฟเด้ โอ้ยเจ้าเขาไปค่อยไปลงกับไฟ อายอ้อม
ที่มันเน่ายังมันไปนั่นแล้วมันสแตมป์นะ
แต้ม
สแตมป์ใหม่ กินฮอทดอกวะ
ให้เด็กน้อย
ฮะ
บ่ ให้เด็กน้อยให้ดีนอน
ก็อยากอยู่นะ
แม่ลูกยังน้อยนะ
ก็อยากกินอยู่ ฮะ เอาบ่ ฮอทดอก
เอา
คนหลายนี่มันหลายปี
ไก่อีกอันหนึงว่าเรื่องอะไรเรื่องพอละ
เอาอีกหน้าหนึ่ง25 ดอลวะ
เหลืออยู่บ่นะ
เหลือ
เงินนะ
เหลือ ราคาเดียวซองอ่ะ50 ดอลหรือซอง เอาอีกวะ ฮะ เอาสั่งเอาที่อยู่นี่วะ อยู่นี่วะ ฮะ
No more?
I got two left.
Yeah, I got one. I need one.
Two left.
อยากลองอันนี้
นะ
อะไรวะนี่
โอ้ยน้ำมันหลายใจกระโดดเนี่ย
Lily.
8 ดอลนะ8 ดอลไม่หนึ่ง8 ดอล
หัวหนึ่ง8 ดอล
ฮะ
หัวหนึ่ง8 ดอล อยู่บ่
ก็แล้วแล้วอยากกินนี่คอยก็จะกินน้ำมันหลายใจกระโดด สิเมื่อละบาทหนึ่งพี่น้อง ลอง เมื่อสิเมื่อ พ่อกิน คือขี่รถแทรกเตอร์เมื่อ โอ้ขนาดรถแทรกเตอร์มัน
บ่ได้บ่ได้คัน
เด็กน้อยมากกี่ดอกเด็กน้อยเนาะ เราตัวไหนบอก
Turn to the parking lot.
Yeah.
เสียลับ
โอ้แม่
Numbers only, guys. You got your 1 or 3, you're up there. Any chance you can stop at Rural Roost? No. No? Can you get us close?
Number two เหรอ
Yeah, turn to parking lot everywhere นั่นแหละเขาก็ไปหมดทุก stop.
ก็เกี่ยวไปเกี่ยวมาคือวงเก่ามันนะ เนาะ คนหลายแท้สุดๆ เกี่ยวเมียเด้อ ครับ ที่เราแท็กเตอร์แล้วพี่น้อง กลับมาเนี่ย กลับแล้วกลับแล้ว เห็นอะไร เราเมื่อยกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
Lot 2? Lot 2? Rural Roots. Yeah, right there. Where is it?
เนี่ย lot number 2.
Lot 2 there.
บ่แล้วเด้เด้
ไหน
เด้อยู่นี่
หน้านี่
เออ
No, that's Pancake Root.
ย่างไปก็ได้นะบ่ได้
Get you to lot 1 though. Yeah, this is perfect.
แม่นอยู่ว่ะ
แม่นเด้รถเฮาจอดอยู่เลย
Thank you, sir.
Yeah.
Thank you.
อ๋อ
Have a good day.
Yep.
มาบ่เดียว
บ๊ายบายพี่น้อง พบกันใหม่เด้อคลิปหน้า